สวัสดีครับน้องๆวันนี้นะครับนะมาพบกับช่องนะครับบังวาแนวทางสล็อตเหมือนเดิมนะครับนะวันนี้มาเจอกับบังวาแนวทางสล็อตเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับที่ขอเข้ามานะครับทุน100 บาทนะครับนะกับเกมมาเก๊านะน้องๆขอเข้ามาเยอะนะครับนะกับทุน100 บาทนะครับนะบัง100 บาทไปเล่นมาเก๊าให้ผมดูหน่อยนะครับนะได้เลยบังจัดให้นะทุน100นะเดี๋ยวเราดูนะวันนี้เราแตกกันเท่าไหร่นะครับนะแล้วผมขอไปที่ bet ละ10 บาทเลยนะครับนะเปิดโบไปเลยหมุนไปเลย10หมุนก่อน10หมุนไปก่อนนะครับ ก็วันนี้บางมีมากก็มาไล่ให้ดูนะครับมาไล่ให้ดูเป็นแนวทางนะครับนะครับก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะใครที่ขอเข้ามานะกับทุน100นะครับนะเล่น bet 10 บาทโอ้ยสักเคเข้านะรู้เรื่องนะครับนะ เอาดิเอาดิ นะครับก็ฝากด้วยนะครับกับมาเก๊านะ โอ้ย เงียบจังวะ เงียบจังวะ เล่นแบบโหดๆเลยนะ สวยๆไว้ล่ะดอกนี้นะครับแบบวัดดวงไปเลย วัดดวงเลยน้องๆดูไว้นะครับนะว่ามาเก๊าเขาแตกกันแบบไหนนะครับนะกับทุน100 บาทนะครับนะ สวยครับสวยครับนะมาดิเล่นแบบนี้ก็สวยเลยครับนะยาวๆไปเลยครับ โอ้ยไหลยาวๆไปเลยครับหน้านี้300มาดิมาดิอย่างนี้ก็โอ้ยกินเต็มครับ 1,300 ครับลดเต็มเลยนะฝากเพื่อนๆพี่น้องไว้ด้วยนะครับนะดูไว้เป็นแนวทางนะครับนะ บังวานะครับนะแนวทางสล็อตนะฝากเพื่อนๆพี่น้องที่กดติดตามไว้ด้วยนะครับนะก็ฝากกดแชร์ด้วยฝากกดหัวใจด้วยนะครับ นะนี่นะครับวันนี้มาเล่นให้ดูนะครับนะทุน100 บาทนะครับกับ bet 10 บาทเล่นกันแบบโหดๆเลยนะเขาว่ามาเก๊านี่ไหลดีมากนะครับนะไหลนอกดีมากเลยนะครับนะโอ้ยรอบแรกนี้ bet ละ10 บาทนี้100แตกมา 2,000 2,200 2,200 2,200แล้วนะ เราขอตะ ไหลไปเรื่อยนะครับไหลไปเรื่อย นะครับลดเข้าไปเลยสวยๆนะครับ สวยจัดครับสวยจัด สวยจัดนะแบบนี้ก็หมดเลยครับเจ้ามือก็เรียบร้อยเลยครับดอกนี้ไปสวยๆก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับ นะ ก็ให้เล่นให้ดูเป็นแนวทางนะแนวทางอย่าไปหลงมากนะอย่าไปติดมาก นะครับอย่าไปติดมากนะ ติดมากเลยงอมแงมอีกนะ อ่ะ ขอเพิ่ม bet เลยนะครับ ไปที่ bet 40นะครับ10 40จัดไป ขอไหลไปยาวๆไปเลยนะครับนะ ก็ฝากเพื่อนพี่น้องไว้ด้วยนะครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหกำลัง stream อยู่แม่งโฆษณาเข้าเฉย โฆษณาเข้าเฉย โอ้ยขอไหลไปยาวๆเลยนะครับพี่น้อง สวยๆครับ มาไหมมาไหมครับ พอขึ้นหลักพันแล้ว bet 100เลยครับนะ ครับทุนน้อยแตกหนักได้เหมือนกันนะ เราอย่าไปกลัวมันนะครับเวลาเล่นแล้วอย่าไปกลัวมันนะครับถือว่าสนุกสนานกันไป โอ้วันนี้มาเก๊าแตกสวยงามมากเลยโอ้โหสายสวยๆครับ วันนี้ทุน100เลยโอ้ย 29,000ครับดอกนี้เต็มๆกินเต็มครับหมื่นอีก10,000เรียบร้อยครับบอกแล้วผมบอกแล้วครับนะว่านะครับมาเก๊านะครับเวลานี้นะครับนะกำลังแตกเลยนะเวลานี้กำลังแตกเลยนะครับไปลองไปตามมาดูได้นะลิงก์อยู่ใต้โปรไฟล์นะครับนะ เล่นกันแบบโหดๆเลยนะ bet ละ100นะครับนะทุนฝากมา100 บาท เดี๋ยวเขาจะบอกว่าทุน100แตกไม่หนักนะลองดูนะครับนะลองดู นะครับ100แตกหนักก็มีนะครับ สวยๆไปสวยไปดิครับดอกนี้ กระเป๋ามาดิ กระเป๋ามาโอ้เอมายังกินอยู่ยังไหลอยู่นะครับยังไหลอยู่ยาวๆไปเลยครับ สวยครับดอกนี้900ไป นะครับ ก็ให้ดูไว้เป็นแนวทางนะก็ฝากน้องไว้ด้วยนะตอนนี้ก็เล่น bet ละ100 บาท นะครับ bet ละ100 บาทไปเลยครับสวยครับ เข้าแบบนี้ก็กินเต็มเนี่ยน้องๆ10เหมือนจับวางอะแหม่มโอ้ยาวๆเลยครับนะรถเข้ามาอีกเต็มจอผมบอกไว้ โอเคยังไหลมาต่อนะครับยังไหลมาต่อ โอ้ย 2,000 เอาเรื่องอยู่นะครับนะเอาเรื่องอยู่นะครับทุน100ขอไหลกันยาวๆเลย โอ้ยบึมบัมซัมเบ้อย่างนี้แหละครับพี่น้องแมมมาสวย สวยครับผมกินเต็มครับขอไหลยาวๆเลย โอ้ยหมื่นโอ้โหแตกแบบนี้ก็กินเจ้าแบบล้มเขาเลยนะ น้องๆดูไว้นะวิธีการเล่นนะครับนี่ให้ดูเป็นแนวทางนะครับนะใครอยากเล่นนะครับลองไปกดลองไปตามมาดูได้เลยนะครับเราก็ปั่น จาก bet ละ1 บาทนะครับค่อยๆไล่ไปนะครับนะพอมันแตกดีๆเราก็ค่อยเพิ่ม bet ไปขยับ bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขยับ bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับลองไปตามมันดูได้เลยนะครับ ไม่เสียหายนะ นะครับลิงก์อยู่ใต้โปรไฟล์นะบังปักลิงก์ให้ใต้โปรไฟล์แล้วนะครับ ลองไปตามมันดูได้นะครับ นะได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวทักมาบอกบังด้วยนะครับ นะครับที่นี่นะครับจบที่เดียวนะครับนะ มีจบครบที่เดียวนะครับนะเว็บ นะครับ มีสล็อตหวยบอลบาคาร่านะครับจบที่เดียวเลยนะไม่ต้องไปไหนเลยนะ สล็อตหวยบอลมาคาร่านะครับจบที่เดียวนะครับนะลองไปตามกันดูได้นะใครชอบแบบไหนแนวไหนนะครับ อันนี้ก็มาแนะนำเป็นแนวทางให้ทุกคนได้เข้าชมนะใครชอบสายบอลก็ยังแทงบอลได้นะครับนะ สวยครับงามๆไปเลย ทุน100นี่มา 66,000 แล้วเอาเรื่องว่ะ นะครับ6 นาทีเองนะดูด้วยโอ้โหดอกนี้ 30,000 เลิกครับเลิกเลย ดอกนี้เลิก scatter เข้าอีกจุกๆอ่ะบอกไว้ <laughs> scatter เข้าอีกจุกๆอ่ะโอ้ 44,200 นะ น้องๆดูไว้นะครับนะครับ มีครบจบที่เดียวนะเว็บนะครับนะเว็บนี้นะครับนะเว็บหวยสล็อตบอลบาคาร่านะครับจบในที่เดียวเลยนะครับไม่ต้องไปไหนเลยนะครับแล้วก็ฝากถอนระบบ auto ด้วยนะครับนะ แล้วก็ยังมีแอดมินนะครับคอยโทรตามด้วยนะคอยโทรตามเฮ้ยมึงฝากตังค์ยังอะไรประมาณนั้น <laughs> ไม่ใช่นะครับก็ นะครับนะเป็นเว็บตรงเว็บหลักนะครับนะทุกคนก็ลองไปตามกันดูได้นะลองไปตามกันดูได้นะครับนะวันนี้บังก็ขอ จะลาดีหรือยังไม่ลาดีนะครับขอปั่นอีกสักทีก่อนนะขอปั่นอีกสักทีก่อนนะตอนนี้เพิ่งโอ้ไป7 นาทีเองนะครับขอไปเรื่อยๆต่อนะวันนี้ขอให้สุดไปเลยนะเอาให้สุดติ่งไปเลยนะ แตกมาขนาดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวบังเพิ่ม bet เลยดีกว่า ขอแบบแตกโหดๆเลยนะวันนี้กำไรมาแบบเห็นๆเลยกำไรมาแบบ ลอยๆเลยนะ 190,000โอ้โหแตกแบบนี้นะเจ๊งแน่นอนผมบอกไว้ นะครับนะ ใครอยากตามก็ตามได้เลยนะ วันนี้เราอยู่กันยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวเอาให้สุดเลยนะว่าวันนี้นะบางจะแตกเยอะสุดสูงสุดเท่าไหร่ นะครับ นี่เล่นกันไล่ bet โหดๆเลยนะครับนะตอนนี้แตกมา100,000นะครับก็ไล่ bet ไปตามความเป็นจริงก็เราเล่น bet 400ไปเลยนะครับ นะกำไรมาเห็นๆ นะครับตันที่ bet 400เล่นแบบโหดๆเลยนะครับ ก็ตามกันดูได้นะครับ บางเล่นตั้งแต่ bet ละ1 บาทนะครับนะ จนถึง bet ละ400นะครับโอ้ยสวยครับดอกนี้ 65,000 จุกครับโอ้โห พอได้เสียวพอได้เสียว แหม่มเข้าไปครับสวยๆนะก็ฝากน้องๆพี่ๆเพื่อนๆนะครับนะกดติดตามบังไว้หน่อยนะ อาจจะมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างนะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบายไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนะครับนะไข้นะครับหลังจากสงกรานต์มาเนี่ยไข้ยาวๆมาเลยนะครับนะก็ไข้ยาวๆมาเลยนะครับนะ ก็ช่วงนี้จะเข้าเดือนพฤษภาแล้วนะตอนนี้ก็ ยาวๆกันไปเลย ก็ฝากกดติดตามช่องใหม่ไปด้วยนะครับ ช่องเก่าบินเรียบไปหมดแล้วนะอะไรก็เลยสร้างช่องใหม่ก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ นะครับก็ให้ดูเป็นนี่นะมันก็มา9 นาทีละ 150,000ต้องมาแล้วนี่ครับ150,000ต้องมา200,000ต้องมาครับ200,000มาผมเลิกเลยครับนะโอ้ยเต็มหน้าจอไปดิครับ ลูกเต๋า สวยๆครับลูกเต๋ามาขอลูกเต๋าสวยหน่อยสวยครับลูกเต๋านะ แตกแบบนี้นะไม่ต้องเล่นแล้วครับแตกแบบนี้68,000รอดโอ้โหรอดตายไปครับนะรอดตายไปนะรอบนี้รอดตายไปนะรอบที่แล้วโดนไปเยอะนะครับนะรอบที่แล้วเจ็บไปเยอะนะรอบนี้ขอเอาคืนก่อนนะ รอบที่แล้วโดนไปเป็นแสนนะครับนะรอบนี้บังขอเอาคืนก่อนนะครับนะ คลิปไหนที่ว่าเล่นแล้วได้เล่นแล้วมันไม่ได้นะครับเราก็ตัดไม่เอาลงนะครับนะน้องๆก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับให้ดูแบบว่า เพื่อเป็นแนวทางสนุกสนานเฮฮาไปปาร์ตี้ไปนะครับนะไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับ วันนี้แล้วนะ วันนี้นะครับ กับทุน100 บาทนะครับนะทุน100 บาทนะครับบังพาทุนมา100 บาทนะครับที่น้องขอมานะวันนี้ก็เล่นตั้งแต่เป็นละ10 บาทนะครับ10 บาทนะครับแล้วก็20 40นะครับแล้วก็100แล้วก็400นะครับวันนี้ก็แตกมา260,000นะ260,000นะครับน้องๆดูไว้นะน้องๆดูไว้นะครับนะมันก็ไม่ขออะไรมากนะก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะฝากกดติดตามฝากกดติดตามไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะว่าวันนี้คลิปนี้ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วไปเจอคลิปใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย